สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วไม่ได้หายไปไหนนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ยากน้ำลูก นี่นะคะ วันนี้พี่ติ๋มก็ไปจ่ายตลาดมาค่ะ เมื่อวานก็ไปนะคะ เมื่อวานก็ไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวซื้ออะไรไป birthday น้องแนนเมื่อวานไปบ้านน้องแนนนะคะ ไปโอ้โหไปกิน กินส้มตำน้องแนนแซ่บมาก แล้ววันนี้ก็เลยมารีวิวอาหารนะคะ เมื่อวานไปบ้านน้องแนนมา นี่ค่ะได้ของโปรดมาด้วย ปลาร้าบองปลาร้าสับนะคะ อันนี้อร่อยมากน้องแนนทำ รสชาติจัดจ้านมากนะคะพี่ติ๋มครัวพี่ติ๋มเองนะคะ ไม่สามารถทำรสชาติเหมือนน้องแนนได้นะคะ ต้อง ให้น้องแนนทำให้ทานนะคะ นี่ของนกกี้นะคะ เดี๋ยวพี่ติ๋มส่งไปให้นะคะ ของนกกี้ก็ได้มานะคะ น้องเจนกับน้องแนนนะคะขอบคุณหลายๆช่วยกันทำนะคะสองสาวนะคะอันนี้ก็เป็นของฝากจากบ้านน้องแนนนะคะ แล้วพี่ติ๋มก็ ไปซื้อกางเกงมาเมื่ออาทิตย์ที่พี่ติ๋มรีวิวนะคะ ของ Adidas อ่ะ นี่พี่ติ๋มก็ไปซื้อมา น้องแนนก็อยากได้นะคะ ก็เลยน้องแนนเห็นก็เลยอยากได้ก็เลยไปซื้อมาให้เป็นวันเกิด ของขวัญวันเกิดน้องแนนนะคะ เกงหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เมื่อวานก็ซื้อเค้กไปให้น้องแนนด้วยนะคะ น้องแนนกับเจสซี่จัด birthday พร้อมกัน อันนี้ของ น้องแนนไซส์ S นะคะ สวยค่ะสวย นี่นะคะ ลุงเบนก็ให้เป็น birthday ของของน้องแนนนะคะ สวยเดี๋ยวพี่ติ๋มส่งไปให้เนอะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้สีชมพูของพี่ติ๋มนะคะ แป๋นเลยค่ะ ชมพูแป๋นเลย ถูกใจตรงสีชมพูนี่แหละค่ะ เห็นสีชมพูพี่ติ๋มหยิบเลยนะคะ ตัวนี้ก็ ราคาเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสองดอลลาร์นะคะ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะ ชอบมากสีสวยนะคะ สีหวานถูกใจนะคะ เอามามารีวิวกันเลยนะคะ ว่าพี่ติ๋มได้อะไรมาบ้าง อ้วนไปหน่อยนะ นมหนึ่งแกลลอนค่ะ แตงโมหนึ่งลูก หนักมาก นี่ น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งขวด อะโวคาโดหนึ่งแพ็คค่ะอะโวคาโดจากคอสโก้นะคะ แล้วก็มีไข่ไก่หนึ่งแผงนะคะ ไข่ไก่หนึ่งแพ็ค มี ผง ปรุงรสของรสไก่นะคะนี่ค่ะหนึ่งกระปุก อร่อยดี ไปเมื่อไหร่ก็เอาติดตัวติดครัวไว้นะคะ อร่อยดีสองกระป๋องนะคะ ซื้อมา ติดครัวไว้เฉยๆนะคะ ยังไม่มี เมนูว่าทำอะไรนะคะ ปลาหมึกสองขวดนะคะ ปลาหมึกสองขวด ขวดละเกือบเจ็ดสิบห้าดอลลาร์นะคะ ขวดละเกือบเจ็ดเอ้ย ขอโทษค่ะ ขวดละเกือบเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ สองดอลลาร์กว่านะคะ ตัวนี้ก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ขาดไม่ได้เช่นกันค่ะ ครัวพี่ติ๋มนะคะ ต้องใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวด้วยนะคะ หมดไปแล้วหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเส้นเอาไว้ผัดก๋วยเตี๋ยวกินนะคะทำก๋วยเตี๋ยว มันลดราคานะคะจากสามดอลสี่ดอลลาร์กว่านะคะเหลือสามดอลลาร์ ถุงละสามดอลลาร์กว่านะคะนี่ค่ะ มันมีมันมีภาษาไทยเขียนด้วยแต่ไม่รู้ว่า มันมาจากประเทศไทยจริงหรือเปล่าเวียดนามนะคะ มาจากเวียดนาม product เวียดนามนะคะสองห่อ ซื้อมาติดไว้เพราะว่ามันลดราคานะคะ แล้วก็จะมี องุ่นค่ะหนึ่งถุง องุ่นสดๆเลยนะคะหนึ่งถุง แล้วก็ ส้มหนึ่งถุงค่ะ ส้มหนึ่งถุง กล้วยค่ะกล้วย กล้วยหนึ่งหวีนะต้องรอให้มันสุกก่อนนะคะ กล้วยหนึ่งหวี อันนี้จะเป็นทูน่านะคะทูน่ากระป๋อง เสร็จแล้วก็จะเป็น หมูยอนะคะหมูยอ หมูยอพี่จิ๋มชอบกินหมูยอที่มันมีหนังด้วยนะคะ เนี่ยมันจะมีหนังหมูอยู่ด้วยอร่อยมากนะคะ นี่ก็สิบดอลลาร์ก็ประมาณแท่งนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะคะเนี่ย แท่งละสองร้อยห้าสิบบาท ผักบุ้งหนึ่งกรัมค่ะผักบุ้ง ถั่วงอกหนึ่งถุงถั่วงอก แตงกวานะคะมาให้เบลลี่กินต้มกินกับข้าวนะคะหนึ่งลูก แล้วก็ กะหล่ำปีหนึ่งหัวนะคะ แครอทหนึ่งหนึ่งหัวนะคะ ที่นี่ดีอย่างนะคะซื้ออย่างละนิดละหน่อยก็ได้นะคะ มะเขือเทศสามลูกนะคะมะเขือเทศซื้อลูกเดียวก็ได้นะคะ ถ้าไม่อาย <laughs> นะ นี่ฟักทองทองน่ากินมากเลยค่ะ ฟักทองแบบเหลืองน่ากินมาก บวชฟักทองเนาะเนี่ย พอดีมีฟักทองแล้วมีกะทิแล้วนะคะ จัดเลยบวชฟักทองนะคะ เดี๋ยวจะบอกบุญนะคะบวชฟักทองเดี๋ยวจะบอกบุญเพื่อนๆ หมูนะคะจะเอามาทำน้ำตก น้ำตกหมูตกคอหมูย่างเนาะค่ะ เนี่ยแบบนี้ก็ทำน้ำตกคอหมูย่างอร่อยนะคะ หมักหมักดีๆซะก็ ย่างอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ จ้ำข้าวเหนียวแซ่บมาก อันนี้ก็แพ็คละหกดอลลาร์ แพ็คละหกเจ็ดดอลลาร์นะคะนี่ค่ะสองอัน ก็ประมาณร้อยร้อยยี่สิบบาทนะคะ แพ็คละนะคะ อันนี้จะเป็นซี่โครงเนื้อนะคะ สิบสี่ดอลลาร์ยี่สิบเอ็ดเซนต์ก็ประมาณ เกือบสามร้อยบาทนะคะสิบสี่ดอลลาร์ เกือบสามร้อยบาทซี่โครงเนื้อ ขนมลุงเบนนะคะ เอาไปกินที่โรงงานนะคะ ตอนพักเบรกกินกับกาแฟนะคะ ครัวซองนะคะ สลับกันไปแล้วค่ะกิน มะม่วงนะคะมะม่วง ได้หกลูก นี่ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หกลูก อาจจะเป็น เลือดหมูนะคะหกดอลลาร์ อยู่ที่ร้อยร้อยยี่สิบบาทนะคะหกดอลลาร์ ร้อยยี่สิบ โอ้ร้อยสี่สิบค่ะร้อยสี่สิบบาทนะคะเลือดหมูสองก้อนนี้ ร้อยสี่สิบบาท ก็ซี่โครงหมูค่ะ เจ็ดดอลลาร์นะคะ เจ็ดดอลลาร์ก็เหมือนกันค่ะอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบบาทนะคะ อันนี้ก็ หกดอลลาร์กว่านะคะก็เหมือนร้อยกว่าบาทนะคะซี่โครงแพ็คหนึ่ง ทีนี้ก็จะเป็นเมนู พะโล้ขาหมูนะคะ น่าจะเป็นพะโล้ขาหมูหรือต้มยำขาหมูลองดูอารมณ์ก่อนนะคะ สองแพ็คขาหมูสองแพ็ค ขาหมูแพ็คละสี่ดอลลาร์กว่านะคะแพ็คละร้อยนะคะขาหมูหั่นเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามค่ะพร้อมต้มได้เลยนะคะ อันนี้ก็อ๋อหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วค่ะรีวิวของวันนี้นะคะไปไปมาไปเพราะว่าเบลลี่ตื่นแล้วค่ะพี่ติ๋มต้องรีบไปนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องคิดเลขของลูกชายนะคะ โรงเรียนก็จะเปิดแล้วนะคะ เครื่องคิดเลขของน้องสองนะคะ โรงเรียนก็จะเปิดแล้วเดี๋ยว พี่ติ๋มลองเสื้อสีชมพูให้ดูก่อน เสื้อตัวนี้ตัวเท่าไหร่นี่พี่ติ๋มบอกราคาหรือยังจำไม่ได้แล้ว ยี่สิบสองดอลลาร์นะคะ ยี่สิบสองดอลลาร์เท่ากับ ห้าร้อยกว่าบาทนะคะรวม บวกภาษีอีกห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ สีแจ่มมาก <laughs> โอเค แหม เสื้อมันไม่ได้ขนาดนะคะ แขนพี่ติ๋มมาพอดีแต่เสื้อมันไม่พอดีนะคะ เสื้อมันยาวกว่าแขน โอเคค่ะ พี่ติ๋มก็จบคลิปรีวิวอาหารแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ติ๋มด้วยนะคะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้พี่ติ๋มด้วยตอนนี้เลี้ยงลูกไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปนะคะ อย่าเพิ่งลืมพี่ติ๋มนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติ๋ม พอเบลลี่เริ่มพูดรู้เรื่องแล้ว พี่ติ๋มจะกลับมาทำ คลิปอาหารให้ความรู้เพื่อนๆอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ